กดเลยรถ
ก่อนห้าดาวแล้วเว้ย
เฮ้ย สุดยอดไปเลย
มาที่หลังดังกว่าเลย
<laughs> ห้าดาวกับสิบห้าดาวมันต่างกันนะ
เฮ้ยมันต่างกันแป๊บเดียวแล้วนะ
<laughs> จะต่างจะไม่ต่างยังไงเราก็เล่นพร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปเล่นดาวตก
<laughs> ไม่มีไม่มี ไม่มีน้องพลอยเล่นด้วยจะไปเล่นได้ยังไง อื้อหือ สุดยอดไปเลย เฮ้ย จะเที่ยงคืนแล้ว เร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวระบบแม่งไม่จัดให้อีก ลอยกระทงวันที่เท่าไหร่วะรุด สิบเก้าปะ
สิบเก้า
อีกสามวันนี่วะ มาแล้ว ต้องเบาเสียงเกมนี่หว่า พออัดเสร็จแล้วแม่งเสียงเกมโคตรดัง แต่ตอนตอนเราเล่นแม่งไม่ได้ยินหรอก ไอเชียโลแม่งมันจะเล่นไหมสงสัยมันจะเอาแครี่ไหม มันแลกผิดคน สักพักมันจะไปขอแลกรุดอ่ะใช่ปะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะพิมพ์นะ แต่พิมพ์ตอนเรียกเสร็จดีกว่าอย่าแม่งกดขออีก <laughs> ใช่ปะ เดี๋ยวผมไปติดตามให้ครับขอแลกขอแลกเป็นแบบแครี่ไม่ก็ฟาร์ม
แม่ง เอลสูไม่คนหนึ่งก็แบน
ขอมาลุดขอมา นี่ ติดใจไวโอแล้วไง
อืม
เอาพลังแฝงรวยมาไม่เห็นจะรวยเท่าไหร่หรอ
นี่เอาพลังแฝงด้วยมา
เกมที่แล้วได้เอามาปะเกมที่มูหลาดแบงแบบ คิวน้อยกว่าแต่แม่งตังอย่างเยอะ สงสัยมันไปชัตดาวน์มามั้ง
ว่าจะจัดไปโอร่างใหม่อยู่นะ
สายเติมอีกแล้ว
ก็จะยืมยืด
วันนี้หวยออกหนึ่งเจ็ดอ่ะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยหนึ่ง
เดียวกัน
หนึ่งหกออกหนึ่งหก พี่พี่นี่ซื้อไว้หลังทะเบียน หนึ่งห้ากับหนึ่งสี่ ออกหนึ่งหก อย่านะอย่าดิกต้ามานะ คอมโบไม่เข้าเลยนะ ไหวปะวะ ไหวอยู่แล้ว ไหวไม่ไหวอย่าไวโอก็แบกเองใช่ปะ
เหรอ กินละ
อือหือ
โอ้แครี่สองยอนป่าแน่เลย
ใช่หรือว่ายอนป่า เออยอนป่า อย่างเฮีย
มันฟาร์มไวแล้วยอนป่า
ซับไปช่วยไง
ยอนที่มัน
ถ้าซับเกมนี้ไปช่วยเหมือนเกมที่แล้วก็ดีนี่
มันเกลียด
ซับตัวนี้มันทำอะไรไม่ค่อยได้ เกมที่แล้วแม่งซับเล่นดีจัดเลยนะ
ที่
มาช่วยฟาร์ม ต้นเกมอะ เล่นเหมือนดอยเซอร์เล่นอะ
จะดอยปะ
รอบนี้ได้ฟาร์มบนไว้
ไม่ยอมแลก
บนดีกะเฮียแล้ว รุดใจเย็นนะรุดนะ เฮ้ยรอบนี้ ไอ้นี่มาช่วยวะ โลมช่วย เฮ้ยเฮียแล้ว ทันปะวะ ทันอยู่ได้ ได้หมดเลยนะ เออกูได้มั่งเออกูได้มั่ง <laughs> รถมันสลับให้แล้วมะ มันต้องแล้วรถเดี๋ยวก็ต้องขึ้นบนละ
ไม่รอด้วยดิโอ้ไม่รอ
โอ้โหรอกายเฮียแล้วโอ้โหมาไวยังวะ แล้วก็มาไม่ทันนะเว้ย มาอย่างไว โอ้โหฟิกเกอร์ออก รถเองไม่มาชิบหายแล้วนั่น ต้องดัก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  มันไม่มาวะ โอ้ยออฟกูกลับแล้วด้วย แข็งใจไว้ไอ้หนุ่ม ตายโย เออ เดี๋ยวเอาดักต่อเลยก็ได้ลูก รอให้รอไว้ เดี๋ยวมันต้องมาเออรอไว้รอไว้ โอ้ยเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ได้ยังไม่ห้านาที มาตรงนี้ดีกว่ารุด ลึกไป มีใครพิมพ์อะไรปะวะ จะบ่นอะไรกูนี่ ยังไม่ห้านาทีพนม อันติออกเร็วอะ เรียบร้อยไหมนั่น บนก็จะตาย กูควรช่วยใครก่อน ห้าทีแล้วด้วย รู้ตายเหรอ
ตาย แต่เราไม่ได้ เพื่อนไม่ตามด้วย ตามน่าจะได้อะ ตัว แต่นี่ก็ตายเหมือนเดิม
<laughs>
แต่มันไม่มีตาม
นี่ไงรุดนี่ไงเอาดิ เอาดิ นี่ไง งัด เฮ้ย ถึงก็ออกเลยเหรอ เนี่ยรุดมาตรงนี้ มาตรงนี้ รอบนี้ต้องเอาแล้ว เหลือสองตัว เมกะซับ <laughs> โอ้ย ค้างค้าง โอ้ย ไม่ไหวแล้วน้อง เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจเลย ไปแล้วจ้า บอกมันสลับดิ รุด พิมพ์ไปเดินไป เออ อะไรวะนั่น อ๋อ มอลอกับสมอ ไอ้สอรอ ฟ้าไหมน้อง หรือจะเอาป้อม หรือจะเอาคน จะเอามังกร แค่คลิปกลางมา โอ้โห รุดว่าไง รุดเห็นป่ะ โอ้โห โอ้โหกูจะตาย เอาปั๊มได้รุด มันจะมาไหม นี่ไงรถ ขวามือรุดอะ ยอนมันไม่ฟาร์มแล้วมั้ง กลับบ้านก่อนดีกว่า รถมันขึ้นไปแล้วนะแวนอะ ระวังมันดีนายป้อมนะ เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว <laughs> อย่าไปแก้แค้นให้น้อง มีพี่โซโล่เดี่ยวนี่ มาสองเลยให้สองเลย
ก็อย่างตาม
อะไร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  อะไรเล่า ได้แค่นี้แหละ
ที่ทำอะไรไป
ยังไม่ฟาร์มปลาเลยนะมาฆ่าให้ก่อนเลยอะ
เจ้าแวนเวทมาเล่น
ใช่แวนเวท เออว่ะ น่าจะให้หน่อยคืออะไรวะนั่นอ๋อสงสัยมันเกิดอาการเออร์เลอร์อ้าว กดยอมเลยเหรอ What <laughs> อะไรวะเนี่ย
เวลามันมันง่ายมันง่าย
พอจะง่ายก็ง่ายเกินไปนะ
งงเลย
งงจัดอีฉันละงงจัดอะ <laughs> มดคำสีเวาเลยนะ ยังคิวไม่หนำใจเลย